ช็อตเด็ดมาถึงแล้ว
หมดอ่ะตุนกักก็หมดแล้วท่าไหนอ่ะเข้าเป็นหมดแล้ว
เพื่อนถ่ายช็อตเด็ดกัน นี่บูม
เอาใหม่ใครเอาเหลงแกไปไหนเนี่ย นี่
ดึงให้หน่อย ดึงออก
หายใจไม่ออกเขาเดี๋ยวมันดิ้น
หุ้ย